จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ องค์พองเมียเมียเพียเทีย จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ องค์พองเมียเมียเพียเทีย
พวกลัทธินั่นน่ะ มันแฝงตัวก่อกรรมทำเข็ญกับชาวบ้านมานานแล้วล่ะโยม
มันพวกเล่นของ ไปมองมันเดี๋ยวของเข้าตัวหรอก
พวกผู้ชายมันข้างพนอนมากเลยนะ ทีเนี้ย จะชี้นิ้วสั่งใครก็ได้ตามใจชอบเลย
อองช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม
ผมบอกสารวัตรแล้ว ไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ
จิ๊บไม่กลัวมันเลยเหรอ
เราไม่กลัวหรอก เรามีของดี
ตั้งแต่มันทำของชาวบ้านก็ยิ่งกลัวมันเข้าไปใหญ่
ใครมันช่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ย
ผมจะไปล่าอยู่มันหรอมึงก็แค่เด็กร้อนวิชา
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ฆ่ากูดิ เหมือนที่มึงฆ่าแม่กูไง
กินมันซะ แกหนังควายที่มันเสกใส่ลูกแกได้เบิร์นดอบาแร
ไอเด็กนั่นอ่ะ ของกำลังร้อน ไม่นานมันจะกลับมาหามึงเอง
พนอจำเอาไว้นะ ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
คิดถึงกูมากไม่ใช่เหรอ